เร็วเร็ว เร็ว โอ้ยมาเอาวะล่ะ มานี่มานี่ เนี่ย มานี่เลยนี่ โอ้ยโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงมันจะฟัง อย่าดึง อ้าวของเล่นละเด้อบัดนี้ดึงละเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยพังหมดละล่ะ อย่าดึงคานมาหาแม่แล้ว คานมาอีกแล้ว มามามา เขาอุโมงค์แล้วเขาอุโมงค์อย่าดึงอย่าดึงอุโมงค์ อย่าดึงอุโมงค์ มามามาหาแม่แล้ว มานี่มานี่มานี่ มาหายาเร็วมาหายา มาทางนี้มาทางนี้นี่นี่ลูกบอลอย่างนี้ลูกนี่ลูกบอล เบ้า บึ้ม อย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ